สวัสดีครับผมมีน้องช่อง SeobSoft นะครับ เรา late กันมา1วัน แต่ก็เป็น1 วันที่ลุกชิบหายไว
ตื่นเต้นมาก
<laughs> อันนี้คุณเคยอยู่จำได้หรือเปล่า อยู่ตั้งแต่คลิปแรก
น่าจะจำไม่ได้แล้ว
ยิ่งหลบ spoil
ตั้งแต่อีจี้เดบิวต์อะ <laughs> ยังขึ้นมา เราจะมาดูกันนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับน้องเล็กของ Blackpink
เนี่ย
เล็กปะวะ เล็กสุดปะ
เล็กสุด
น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก
เล็กสุดเนาะน้องลิซ่าของเรา comeback มาไม่ใช่ต้องได้ใช้ว่า debut
เดบิวต์โซโล่
เดบิวต์โซโล่
solo นะครับ ชื่อเพลงว่า LALISA ก็คือ ชื่อจริงๆน้องสรุปชื่อ LALISA เลยปะชื่อตอนอยู่ไทย
ใช่
หมายถึงชื่อจริงใช่
ใช่ไหม
ชื่อจริง ใช่
first name
อ๋อโอเคกับน้องปอกแป๊กของเรานะฮะเราจะไปดู MV กันก่อน ซึ่ง MV ตอนนี้ มันผ่านมา1วันเนี่ยได้ทั้งหมด76ล้านวิว
ว้าว
เร็วมาก
ไม่ชนะปะตอนนั้นรู้สึกว่าที่หนึ่งตอนนี้เป็นบิดบางทันปะหรือว่าแบ็คพิงที่เป็นคิวรีเซิร์ฟปะที่มันวันหนึ่งแล้วแบบยอดวิว
ไม่มั่นใจ
เยอะสุดอะ
ไม่รู้อะ
แต่ผมมาจำได้แค่ว่าเห็นคำสถิติเขาขึ้นมาว่าตอนนี้ของน้องเป็นคนที่แตะ10ล้านวิวเร็วสุด
อืม
หมายถึงแค่แบบครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
10 ล้านวิวใช่ไหม
อ่า
หรืออะไร
โคตรโหด
<laughs> โอ้โหโหดมาก
โคตรโหด
เราจะไปดูด้วยกันก่อนนะครับ MV ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยังหลบ spoil ทั้งวันบอกเลย
คือต้องการเป็นคนยุคนกพิราบอะ 1 วัน
คือมือหงิกอะคือแบบจะหยิบมือถือแล้วก็แบบวางหยิบมือถือแล้วก็วางอย่างเงี้ยทั้งวัน
ใช่ ก่อนดูคาดหวังอะไรถามน้องเล็กก่อน
คาดหวังเหรอ ก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะด้วยความที่แบบหนี spoil ไงมันก็หนีไม่พ้นอ่ะมันก็เลยแบบมันก็ได้เห็นแวบๆมาบ้างอ่ะ
โอเค อ่ะมีคาดหวัง
เราอยากดู เราอยากดูท่อนแรปกับ attitude แบบ killing part แบบฟาดฟาดอะ
โอเค
อ่า
อันนี้เหรอเนี่ยอันดู teaser แล้ว teaser น่าจะดูกันแล้วเนาะ teaser ดูแล้วก็รู้สึกว่าคาดหวังในสไตล์เพลงหรือ
อืม ดูแล้ว
beat เพลงที่รู้สึกว่าน่าจะเพราะว่าของเจนนี่ก็จะออกแนวแบบว่าเขาเรียกนะมีความคลาสสิก
อ่าอ่าอ่า
มินๆหน่อยนึงแล้วคือโรเซ่ก็จะเป็นตะวันตกไปเลย
อืม
อืม
ถ้าเนี่ยมันจะของลิซ่าบ้างเราไปดูนะครับ MV ไป ชุดดำเหรอ อุ้ยตกใจ
ชุดสวยนะ
ทำไมมีความรู้สึกเหมือนเราเห็น
ชุดยาวมาก
music เก่าๆของแบ็คพิงที่แบบมันจะมีฉาก
เป็นสมัยบีฮา
อ่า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 
เปิดตัวแบบเนี้ย
รัมอ่ะ
อ่าอ่า
อุ้ย
แต่ MV เขายังไงก็ยังมีความแบบ YG นะ
YG เลยอะ
สัญลักษณ์ YG
นะ
เพลงช้าเหรอ
เรานึกว่าน้องจะมาเป็นเพลงภาษา
เมาฟาด
เออ
อังกฤษ
เลย
เออ
ใช่ ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี
จะมีท่อนภาษาไทยไหมฮะ ลุ้นเลยนะ
ไม่ไม่น่าไม่น่าปะไม่น่าปะ
อุ้ยฉาก อุ้ย ชุดนี้เหมือนกับนั่นในสไตล์แบบ Ariana Grande อะ
เออ
คล้ายๆอู้
แต่ชอบ beat มากเลยอะ beat แบบเหมาะกับการเต้นมาก
เหมาะกับการเต้นแบบเต้นตามอ่ะคือ follow ง่ายอ่ะ ว่า
Dance Challenge ต้องมาแล้วนะ
หรือว่ามันจะมีหลังๆก็ไม่รู้นะ
เอ้ยอาจจะมีเบรกแดน
ข้างหลัง เนี่ยมันรู้สึกว่าถ้าดูแบบ
น่ารักอ่ะ
ดูเต้นตามถ้าเดี๋ยว TikTok ฮิตพูดเลย อู้
เอ้ย
มีโพลิซ่าว่ะมาจากโพลิสแต่เป็นโพลิซ่า ดูเล็บเล็บอะดูเล็บนี่ เล็บนี่
อุ๊ย
อุ้ยมี pole dance ว่ะ
มี pole dance ว่า
เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่า
เฮ้ยแต่ลุคนี้สวยมากอะลุคนี้สวย
ใช่
มาก
มาก
ดู body น้องคือแบบดูหนาขึ้นนิดนึงป่ะเลยรู้สึกว่ามันดูเออดูสมส่วนเออก่อนนี้ดูผอม
ใช่ก่อนหน้านี้น้องผอมอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยรู้สึกว่าใน body กำลังดีเลยอ่ะ
เออแต่ตอนนี้กำลังดี
อุ้ย กี่ชุดแล้วอะ กี่ชุดแล้วอะ
คือคนที่เตรียมโครงชุดน้องคือเหนื่อยเอานะ
เออ ถูก
อ๋อนี่ไงที่เขาบอกกันว่า YG แบบสัญลักษณ์ YG ทุก MV ต้องมีรถ ก็เนี่ยมีรถสัญลักษณ์
เออใช่
YG ทุก MV ต้องมีรถ
อันนี้นึกถึง ATV บ้านเราเลยอ่ะ
ใช่มันคือ ATV
อืม อืม
อันนี้ก็คือไอศครีมปะ
เออไอศครีม
เออเหมือนมาก
ไอศครีมอะไร
เหมือนจริงเหมือนจริง อุ้ย
เออเอาสิ
อุ้
อุ้ยเปลี่ยน
เอ้
ย
beat
ย
อู้
อันนี้คือ
태 국에서는 오랬는데 와
อ้าวแปลไม่ถูกเลย
นางพูดเหมือนกับว่าจากI'm from Thailand come to Korea อย่างเงี้ย โห ให้นึกถึงตอนนั้นที่มันขึ้นไอคอนเลยอ่ะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
เออ มันก็
เออ
หรือว่านั้น spoil ป่ะ
ไม่ ปล่อยนานนะ
เอออุ้ย เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ แต่เอาที่ฉากใกล้เคียงกับฉากแรกสุดป่ะที่เปิดใช่ไหม
ใช่ใช่
สี
อืม เฮ้ยชอบน้องดูผมยาวอ่ะ
ใช่ผมยาวแล้ว
เออดูแบบดู bad ขึ้น
ลุคสวยอะสวยมากอะ
มันจะเหมือนเนี่ยหนังเรื่องซอลอ่ะเออเออเออใช่
เหมือนเจสซี่เจ เออ ผมดำอ่ะ
อืมผมชอบลุคนี้มากลุคผมดำเนี่ย อู้ จบงี้เลยเหรอ
จะบอกว่า beat ที่ expect จากเพลงน้องตอนแรกที่ยังไม่เคยฟังคือท่อนที่น้องใส่ชุดสีดำ ท่อนเมื่อกี้ที่น้องออกมาแล้ว
ที่ผม pole dance ปะ
ไม่ไม่
ไม่ชุด
อ๋อที่
ดำ
ดำ
เป็น
ทอง
อ่
ทอง
นั่
า
นคือ
บีที่เอ็กซ์ไปทั้งเพลงเป็น overall ใช่ไหม
ใช่หมายถึงว่า beat ที่เรา expect ว่าน้องน่าจะออกมาเป็นทรงแบบเนี้ยเป็นเพลงทำนองอย่างเงี้ยคือตอนแรก
อ่าอ่าอ่า อืม
อืม
เปิดมาทำไมมาทางนี้วะสักพัก
มันเบา
เดี๋ยวพอถึงท่อนเมื่อกี้ก็จะแบบนี่คือลิซ่า
ควรจะอันนี้ใช่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ไหม
ใช่
ก่อนนั้นเหมือนทยอยปูอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันเปิดมันเหนื่อยไปนิดนึง
เออ เออเออเหมือนอยากจะค่อยๆเหมือน
อืม ค่อยๆเร่ง beat ขึ้นค่อยๆ
ด้วยแล้วก็เหมือนกับมีความ
up ขึ้น
mix up อยากให้ได้เสพหลายๆแนวหลายๆ
ที่
อืม
แบบในความรู้สึกนะเออ
น้องสามารถ represent ได้ใช่ไหม เราไปดูอ่ะมีอะไรพูดหรอไหม
ไม่ก็แค่จะบอกว่าเออแปลกตากับการที่เห็นลิซ่าเป็น pole dance เพราะว่าปกติเราจะเห็นเขาแบบว่ามาฮิปฮอปจ๋าเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังไม่เคยเห็น มันในฮิปฮอป swag ใช่ไหม เราต้องไปดูของเต็มดีกว่าไว้ถ้าอยากรู้ว่าท่าเต้นเป็นยังไงเราจะไปดู live performance ด้วยกันนะครับผม อุ้ยมัด ponytail แต่ลิซ่ากับ
ว้าว
ponytail คือขึ้นมากเลยนะ
ใช่
นึกถึงโคเชล่า
อู้ นี่คือคนหมดเลยป้านั่นอ่ะ
ใช่คนสิ
เชด
ไม่เก้าอี้
อยู่บนอะไรไม่อยู่บนคนหมดเลยพี่
อยู่บนคนอยู่บนคน
โห
บ้า
อยู่บนคนอีกทีนึง
อยู่บนคนอีกทีนั่นน่ะข้างหลังเป็นคนอีกทีนึงเห็นปะ
เป็นขา
ขาต่อขาอีกทีนึงโห อื้อหือ
ชอบ body ของลิซ่ามากอ่ะ
เออแบบ body movement คือดีอะ น้อยแต่มาก
จริง
เนี่ยท่ามันจะไม่ดูเหมือนท่าแบบเน้นเต้นตามอะ follow อะ
เออ มันแบบไม่ได้ยากมากแต่แบบ
ใช่
มันดูดี
ไม่ถึงขั้นมาเหมือนพวกดีลีทีมอะพวกนั้นที่แบบเต้นตายอะ
เออ แล้ว costume อะไรก็ส่งหมดเลยอ่ะ
ใช่ ลุคนี้น้องดูโตขึ้นเยอะเลยนะพอแบบชุดเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
เออ อันนี้เป็นฟรี
จะบอกว่า verse แรกอะเป็น verse ที่แฟนอินเตอร์น่าจะชอบรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
ทำนองมันแบบมีความอินเตอร์มากใช่
อืม catch ไปได้
แต่แค่รู้สึกว่าไม่ expect ว่าน้องจะมาแบบ look นี้
เออมาแนวนี้ นั่งคู่แฝดปะ
อืมใช่ปะ
ใช่
ใช่แฝดกลางปะสงกรานต์ใช่
ใช่เป็นเพื่อน
ท่อนไทยเป็นฟรีไหมทำไมเนี่ยนะ ถ้าฟรีเยอะเหมือนกันนะของน้องอ่ะ
LALISA
อืม LALISA
น่ารักว่ะ
เนี่ยชอบตรงเนี้ยมากอ่ะ
อืมเนี่ยบีทตรงนี้ดีมาก เพลงของน้องดูเป็นพวก mix up เหมือนกันเนาะแบบไม่ได้มีสไตล์
เออ
หลายๆอย่างรวมกัน
อะไรเป็นตัวเองเออ ชอบท่อนเนี้ยที่ติดมา
ไม่ได้
เฮ้ยไฟสวยมากเลย้อ่ะ
โอ เออ
เออ
โอ้ makeup ดีมาก makeup ดีมาก
ใช่ถ้าตอนจบคือดีจริง
makeup ดีมาก
แต่อันนี้ยังมีความคาดหวังตอนดูอยู่แล้วมันจะมีท่อนเป็น dance break แบบแยกหรืออะไรแบบนี้หรือ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เปล่ายังไม่มีเสียดายหมด
เหมือนเขาอยากให้เรารู้จักเขาในอีกมุมหนึ่ง
ที่
ด้วย
อืม
ไม่ใช่แบบทุกคนจะคาดหวังว่าเฮลิซ่าต้องเต้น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 อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ต้องเต้นหนักๆต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือมาแบบเป็นสายแบบ
อืม
performer แท
อืม
้
อ่ะจบกันไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ทำไมเหนื่อยอะ
ๆหายใจไม่ทันเลย
ทำไมเหนื่อยอะ
มันไม่ได้เหนื่อยมันก็แบบเราดูแล้วพอเราดูไปเหมือนแบบว่าเรา
ลูก
ในเพลงเพลงหนึ่งอ่ะมันมีหลายสไตล์หลายแบบอ่ะเหมือนเราได้เห็นลิซ่าอยู่ในทุกๆแบบอ่ะเออ
อืม เออ อืม
แล้วยิ่งแบบว่าชอบไอ้ มี part สุดท้ายอ่ะ
ไอศครีมอะนะ
part สุดท้ายที่
พัดดำทองอะนะ
เออ part รุ่นทองอ่ะคือชอบมากชอบ
อ่า
beat ตรงนั้นมากมันแบบว่าเป็น
อืม
beat ที่แบบพอเห็นลิซ่าออกมาแล้วแบบว้าว
เออนี่แหละรู้สึกฉีกมาหน่อยนึงเพราะตอนแรกกำลังรู้สึกว่ามันเนี่ยในกราฟเพลงมันคือ
ว้าวเออว้าว
ช้าๆ
ประมาณเนี้ยเออพอมันขึ้นท่อนนั้น
เออ
นิ่ง
รู้สึกว่าเออ work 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 นะดีนะดี
แต่ว่ามันค่อนข้างที่แบบกราฟมันค่อนข้างที่แบบขึ้นลงขึ้นลงนะเพราะเริ่มแรกมานิ่งๆใช่ป่ะแล้วพอมันเป็นแบบ
อืม ท่อนฮุก
beat ที่มันเป็นแบบแรปขึ้นมามันก็แบบปุ๊บ
เออ ท่อนโพแดนใช่ไหมนิดนึงอืม
เออ beat มันก็พุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ค่อยลงมาเป็นท่อนที่เราคิดว่าแบบมันเหมือนเพลงไอศครีมอะแล้วมันก็ขึ้น
อืม แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบ
ๆขึ้นมาอีก
มาใหม่เออ
นึงอืม ก็เก๋ดีชอบอันนั้นที่ชอบรู้สึกว่าชอบ อีกมุมนึงกันคงมองไปอีกมุมเรื่องความเรียบง่ายว่าไม่จำเป็นต้องดูยากแต่รู้สึกว่ามันได้สนุกไปกับคนดูจริงๆ
อืม
อ่าอ่า
เออน่าจะเป็นวิวประมาณนั้นที่น้องต้องการจะนำเสนออะไรอย่างเงี้ย
ก็เริ่มเห็นแล้วนะแด TikTok
จริงเหรอที่ตกแล้วเหรอ
เห็นแล้วมีคนทำแล้ว
เร็วมาก
dance challenge ฉันเห็นแล้ว
เนี่ยมันต้องมีชัวร์ๆเพราะ dance challenge เริ่มมาบูมตอน BTS ทำ Butter บ้างหรือไอ้ Permission to Dance อะไรสักอย่างไม่รู้ว่า
อ่าอ่า
เออรู้สึกว่าเป็นบูมขึ้นมา
อืมก็เริ่มเห็นแล้วนะเริ่ม
น่าจะได้เห็นจริง
เห็นแบบๆแล้วทั้งที่แบบวิ่งหนี
สักหน่อยไหม
spoil
สักหน่อยไหม
ยังงงอยู่เลยยังงงยัง
หมายถึง
พี่ซอฟสักหน่อยไหม
งง ยังงง
ยังไงนะ
ใน TikTok สักหน่อยไหม
ยัง ให้เปิดเขาก่อนนะเขายังไม่มีเลยเดี๋ยวแล้วเขาจะเต้นในขายเขายังไม่มีเลยโอเคยังไงก็เดี๋ยวฝากน้องไว้ด้วยว่า
เนี่ยรอดู
เหลือพี่จีซูอีกคนนึง
stage แบบพวกรายการเพลงอยู่
น่าจะทยอยขึ้นเลยนะผมว่าวันนี้อะไรวันนี้วันเสาร์ Music Call วันนี้
อ่า
Music Call พรุ่งนี้ Inkigayo
รอดู stage
เยังไงแล้วก็ฝากลิซ่าไว้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็แต่ช่วยสนับสนุนเด็กไทยเนาะสนับสนุนเด็กไทย
ใครจะ cover เป็นชุดไหนก็บอกมา
ลิ้นพัน เออเดี๋ยวจะรอดูแล้วว่าใครจะเลือกชุดไหนใครชอบชุดไหนขึ้นมาคอมเมนต์มาข้างล่างด้วยนะครับว่าชอบชุดไหนที่สุดได้ไปกันบ๊ายบาย